ของเมย์มาอยู่กับอีกหนึ่งท่านผู้รับรางวัลเทพทองพระราชทานครั้งที่ ยี่สิบสาม ในปีนี้นะคะ คุณวิชัย วรธานีวงศ์ค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
ค่ะ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะคุณวิชัยคะ
เอ่อต้องเรียนเลยเขารู้สึกปลาบปลื้มนะครับดีใจและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเพราะว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลที่ทรงคุณค่าอย่างมากทีเดียวครับ
ค่ะ วันนี้รับรางวัลในสาขาใดคะ
เอ่อนักวิทยุครับผมจัดรายการวิท้ยุมาเกือบๆจะสามสิบปีแล้วนะครับเวลาผ่านไปเร็วมากทีเดียว
โอ ค่ะ ค่ะ
ครับ
เอ่อตอนนี้วงการสื่อสารมวลชนก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะ
เยอะฮะ
อยากให้พี่วิชัยพูดถึงสิ่งที่จะต้องปรับเปลี่ยนในปัจจุบันหน่อยค่ะ
ครับคนที่ปรับตัวคือคนที่อยู่รอดในวงการสื่อก็เช่นเดียวกันครับหลังจากที่เรามีเทคโนโลยีภาษาอังกฤษที่บอกว่าเข้ามา disrupt มันเปลี่ยนแปลงวงการภูมิทัศน์สื่อมากมายทีเดียวครับณวันนี้หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้ดูทีวีไม่ค่อยได้ฟังวิทยุหันไปใช้สื่อออนไลน์แต่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่าเนื้อหาที่ท่านได้ติดตามในแต่ละวันเนื้อหาเหล่านั้นเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนหรือเปล่าเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะทำรายการผ่านทางสื่อใดๆก็ตามแต่คนที่เป็นมืออาชีพจะต้องนำเสนอสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นประโยชน์กับสังคมนะครับ
โอ้โหพอฟังแบบนี้แล้วมีแรงบันดาลใจเกิดขึ้นเลยค่ะพี่วิชัยคะมีน้องใหม่ๆอยากเข้ามาสู่วงการนักจัดรายการวิทยุและโทรทัศน์นะคะ
ครับ ครับ
มากมายเลยค่ะ คุณสมบัติที่ต้องมีต้องเป็นนี่คืออะไรบ้างคะ
อย่างแรกสุดครับตั้งคำถามกับตัวเองหลายๆคำถามนะครับตั้งคำถามว่าเรารักเราชอบในอาชีพที่เราอยากจะทำหรือเปล่าคนที่จะเข้ามาเป็นสื่อมวลชนเป็นนักจัดรายการใดๆก็ตามท่านจะต้องมีคุณสมบัติอย่างแรกสุดเลยก็คือว่าท่านต้องเข้าใจนะครับเกี่ยวกับแวดวงนี้ท่านต้องมีเป้าหมายมุ่งมั่นที่ชัดเจนนะครับท่านต้องมีความอดทนที่สำคัญที่สุดเลยคือท่านต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาไม่ว่าเราจะทำอาชีพใดความรู้สำคัญมากนะครับและเราต้องเป็นคนที่คัดกรองเราต้องเป็นคนที่วิเคราะห์สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้เพื่อจะนำเสนอสิ่งที่ดีให้กับกลุ่มเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้ครับ
ค่ะท้ายสุดรายการที่ได้รับรางวัลในปีนี้นี่กล่าวถึงรายการของเรานิดนึงค่ะ
รายการที่ผมจัดอยู่ก็คือ ซี อี โอ Vision Plus นะครับซึ่งรายการนี้จะมีตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ทางคลื่นความคิด เก้าสิบจุดห้า เอฟ เอ็ม นะครับส่วนสำหรับผมนั้นจัดวันพฤหัสบดีและวันศุกร์นะครับตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง สิบโมงโดยประมาณนะครับวันพฤหัสบดีก็จัดรายการร่วมกับอาจารย์ดอกเตอร์ปริญญาหอมมะเนกนะครับซึ่งนั่นเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน Cyber Security ในตอน แปดโมงครึ่ง แล้ว เก้าโมงถึง สิบโมงก็จัดกับคุณปีเตอร์ชาแวนฮาเรนซึ่งเป็นอดีตประธานหอการค้านานาชาติแห่งประเทศไทย
อืม
องค์ความรู้เยอะเป็นชาวต่างประเทศที่พูดภาษาไทยได้ชัดแจ๋วเลยทีเดียวนะครับมีองค์ความรู้มากมายสำหรับวันศุกร์นะฮะก็ได้ได้ได้จัดรายการกับคุณวิกรมกรมดิษฐ์ประธานมูลนิธิอมตะเจ้าของอมตะอมตะคอร์ปอเรชั่นนะครับก็ทั้งสองท่านนี้ทั้งสามท่านนี้ก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิให้ความรู้กับเราผ่านทางรายการทางคลื่นความคิด
อ๋อเยี่ยมเลยค่ะ ค่ะ
เก้าจุดห้า เอฟ เอ็ม ครับ
ค่ะผมเองนะคะในนามของอนุกรรมการสมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ แล้วก็ผู้รับรางวัลเทพทองพระราชทานปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะในสาขาวิทยุเช่นกันนะคะก็แสดงความยินดีกับคุณวิชัยด้วยนะคะแล้วก็ขอเชิญทุกท่านติดตามผลงานของพี่วิชัยต่อไปด้วยนะคะ
ครับยินดีด้วยครับ ครับผม ครับ ครับผม